ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกคุณภาพ พักยก 24 ไว้เป็นทางเลือกที่ดีกว่าของคนมวย เป็นพักยกระบบออโต้ เล่นง่าย ครบเครื่องมั่นคงยอดนิยม ต้องพักยก 24 นะคะ จด ID ไลน์ไว้เลยค่ะ @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้านะคะ พักยกดีๆ ที่น้องแบลเลือกให้ต้องพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการจบครบทุกเรื่องมวยตลอดจนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมั่นคง 100% น้องแบลการันตี ขออนุญาตทวนโปรแกรมมวยไทยศึกเพชรยินดีนะคะ วันพฤหัสที่ 4 มกราคม 2567 คู่ที่ 1 สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับปากีสถานเอราวัณคู่นี้ชกกันที่พิกัด 106 ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ 2 นะจัตุรัสซับปรีดาเจอกับก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะคู่นี้ชกกันที่พิกัด 124 ปอนด์กับ 125 ปอนด์นะ เจ้าจัตุรัสต่อให้ก้องพนัส1ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ 3 สถานฟ้าออโต้อาวันมวยไทยนะเจอกับประตักดินซินบีมวยไทยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์และคู่เอกของรายการนะคะ แสนซนเอราวัณเจอกับยอดอีสานทีเด็ด 99 คู่นี้ชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์ค่ะ คู่ที่ 1 นะคะสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับปากีสถานเอราวัณคู่นี้ชกกันที่พิกัด 106 ปอนด์ค่ะมาดูมุมแดงนะเป็นนักชกอายุ 17 ปีเคยชนะกันมานะส่วนสูง 173 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากเพชรบูรณ์นะการผ่านมวย 50 ครั้งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 54 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 110 ไม่เกิน 107 ปอนด์นะคะก็อยู่ในเวทของเขานะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 106.4 นะลด 0.4 ค่ะส่วนปากีสถานเอราวัณนะก็เป็นชกอายุ 19 ปีหายไปนานเพิ่งกลับมาฉายนะคะก็ฟอร์มกำลังดีนะแพ้แบบเบียดเสียดสูสีนะคะส่วนสูง 172 เซนติเมตรเตี้ยกว่า 1 เซนนะเป็นมวยมาจากปัตตานีการผ่านมวย 25 ครั้ง แต่หนูมองจากฝีมือชั้นเชิงน่าจะไม่ใช่นะคะน่าจะแค่หายไปนานแล้วเพิ่งย้อนกลับมาชกนะคะ ก็เป็นมวยขวามวยเข่านะทำการฟิตซ้อมที่เอราวัณจังหวัดยะลานะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 105 ไม่เกิน 108 ปอนด์นะคะวันนี้ชกพิกัด 106 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 107.7 ก็ลด 1.7 นะคะ ก็ไม่มีปัญหามาดูเชิงการชกนะคะคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมานะ เจ้ามุมแดงนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงขวางหน้าศอกสวนแรงเหลี่ยมเชิงดีนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะก็เป็นมวยทรงเดินเปิดบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีนะคะมีเตะขวางหน้าเข่าในล็อกรัดฟัดตีวงนอกดีนะคะก็มองแล้วเก๋าเกมนะก็ดูว่าเป็นมวยฝีมือคนนึงอะ ดูจากทรงการชกแล้วน่า จะเคยเป็นมวยมาก่อนนะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่อ่ะ25 ครั้งนะคะเพราะว่าหนูเคยเห็นเขาครั้งนึงแล้วหนูก็ชอบเลยอะ อะไรที่หนูชอบนั่นแปลว่าดีนะคะเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงอะหนูจะมองมวยไม่ค่อยเก่งเท่าผู้ชายหรอกแต่อะไรที่มันแบบมองปุ๊บแล้วมันชอบเข้ามาใน หัวสมองในลูกตาหนูเนี่ยแปลว่าอันนั้นต้องดีในระดับหนึ่งอะหนูถึงรู้สึกว่าเออนี่ดีนะ <laughs> เข้าใจความหมายหนูพูดใช่ไหม สะเดาทองช่วงหลังๆนะคะ ฟอร์มสดเหลือเกินนะ เคยชนะน็อกยก3เจ้าเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์มานะที่ศึกเพชรยินดีเมื่อเดือน9เดือน10ก็มาชนะคะแนนปากีสถานเอราวัณนะคะ ล่าสุดเดือน12ก็มาชนะน็อกยก4เจ้าขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองก็ยิ่งชกยิ่งเก่งนะคะเขาได้รูปร่างหุ่นสูงด้วยไง วันนี้เจอกับปากีสถานนะคะมาแก้มือกันนะคะ เจ้าปากีสถานเคยชนะคะแนนเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองแล้วก็มาแพ้สะเดาทองนะไฟนี้ก็เป็นไฟที่3ที่หายไปนานแล้วกลับมานะคะคู่นี้ก็ออกชอบไปที่เจ้าปากีสถานเอราวัณนะหนูชอบส่วนตัวนะดูแล้วไม่แพ้มากเท่าไหร่นะวันนี้น่าจะแก้มือได้ฟันธง คู่ที่2นะเจ้าจัตุรัสซัปปีดาเจอกับก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะคู่นี้ต่อให้กัน1ปอนด์นะเจ้าจัตุรัสต่อให้1ปอนด์ค่ะเป็นนักชกอายุ24ปีส่วนสูง176เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากกำแพงเพชร การผ่านมวย56ครั้งนะเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะรูปร่างสูงยาวเข่าในน่ากลัวนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ซับปีดาจังหวัดสมุทรปราการนะฟอร์มหลังๆไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะเจอมวยเก๋ามวยกระดูกไงมวยที่แบบอาวุธหนักๆอ่ะ เนี่ยจัตุรัสนะถ้ามาชกอ่ะในความคิดหนูนะหนูจะมีมุมที่หนูมองอ่ะ แล้วหนูจะรู้ว่าหนูควรจะเล่นเขาหรือไม่เล่นเขานะคะ ก็น้ำหนักไปปล่อยที่61กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งกว่าที่124ไม่เกิน125ปอนด์นะวันนี้ชกพิกัด124ปอนด์อยู่ในพิกัดของเขานะคะวันนี้ต่อให้ก้องพนัส1ปอนด์ค่ะเมื่อเช้าชั่งได้ 125.9 ก็ลด 1.9 นะคะ ส่วนมุมน้ำเงินก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมวันนี้ได้1ปอนด์นะคะเป็นนักชกอายุ20ปี ส่วนสูง177เซนติเมตรนะวัดได้ก็สูงกว่าจัตุรัส1เซนนะคะหุ่นพอๆกันนะคะ ก็การผ่านมวย70ครั้งดีกว่านะเป็นมวยมาจากสุรินทร์นะเป็นมวยขวามวยเข่าเข่ากับเข่าเจอกันนะคะแต่เข่าเจ้าจัตุรัสนี่น่ากลัวนะหนูจะบอกให้ ถ้าเขาเจอแบบมวยที่แบบ ทรงคล้ายๆเขาแบบไม่มีอาวุธหนักแรงแบบไม่กระดูกเท่าไหร่ไม่เหลี่ยมแบบหนักเหลี่ยมดีไม่เก๋าอ่ะเขาจะสู้ได้ถ้ามวยแบบเก๋าอาวุธหนักๆนี่เวลาเขาโดนเขาจะมีออกอาการนะเจ้าจัตุรัสนะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมนะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่59กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่125ไม่เกิน121ปอนด์วันนี้ก็ได้เปรียบ1ปอนด์นะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 125.9 ก็ลด 0.9 ค่ะมุมแดงนะ ก็เป็นมวยทรงบู๊เปิดเกมเตะต่อยแรงบู๊ดุดันขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงสวนบู๊ดุดันนะเข่าในน่ากลัวนะคะถ้าเจอแบบว่ามวยตัวเตี้ยกว่าหรือแบบ ไม่เก๋าเท่าไหร่แบบทรงคลาสสิกคลาสสิกนี่เขาเก็บกินหมดนะคะส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็เป็นมวยขวาสูงยาวมือครบเครื่อง ฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นไล่แขนขวางหน้าแทงเข่าแหลม IQ ดีกว่านะคะส่วนสูงพอๆกันเป็นมวยเข่ากับเข่านะแต่อาวุธน่าจะหลากหลายกว่าน่าจะเป็นมวยแบบว่าฝีมือธรรมแบบว่าความหนักแรงคลาสสิกคลาสสิกอ่ะไม่มีแบบว่า ความเป็นตัวของตัวเองตรงนี้คือแบบหนักแรงอ่ะถ้ามีโอกาสแบบปล่อยออกมานี่มีลุ้นวินาทีทองอันนี้คลาสสิกคลาสสิกก็ไปเรื่อยๆนะคะ จัตุรัสนะก็เคยแพ้1เอราวัณมาแล้วก็มาแพ้น็อกยก4 ชนะน็อกยก 4 เพชรรุ่งแสน โอ้โห มอเตอร์ แล้วเมื่อเดือน 10ล่าสุดแล้วมาแพ้คะแนนประตักนินซินบีมวยไทยนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ส่วนมุม น้ำเงินนะก้องพนัสก็มาแพ้น็อกยก 3ให้กับเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะที่มวยศึกมวยมันสนั่นเมืองนะแล้วก็มาชนะน็อกยก 3เจ้าตาต้าเล็กพอหลักบุญล่าสุดนะมาแพ้น็อกยก 2ให้กับยอดธงชัยทีเด็ด 99นะคะวันนี้หนูมองว่า มวยเข่าเหมือนกันนะ ความเป็นมวยก็พอๆกันฝีมือคลาสสิกแบบว่าครบเครื่อง น่าจะกินกันที่ลูกเข่าใครแหลมกว่าชอบไปที่จัตุรัสซับปีดานะวันนี้เป็นมวยทรงบู๊เปิดเกมนะคะถ้าจับวงในได้กระซวกลงมานี่ น่ากลัวจริงๆนะเข่าของเขานะคะคู่นี้ชอบไปที่จัตุรัสค่ะจะเป็นฝ่ายชนะ คู่ 3สถานฟ้า วันนี้เจอกับปตักนินนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด123 ปอนด์นะคะสถานฟ้าออโต้อาวันนะคะก็เป็นนักชกรุ่นเก่านะคะเดายากจังเวลาเขามาชกนะคะ หนูเคยแบบว่าเดาเวลาลุ้นเหนื่อยเลยนะเพราะเขาจะแบบลุ้น บางทีก็เหมือนหมดไปเลยบางทีก็แพ้แบบน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย เดายากนะคะถ้าพี่สถานฟ้ามาชกนะคะเป็นนักชกอายุ37ปีส่วนสูง165เซนติเมตรเป็นมวยมาจากศรีสะเกษการผ่านมวย100ครั้งนะเป็นมวยครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่สุขุมวิท101นะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60กิโลเมตรที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่123ปอนด์นะคะวันนี้ก็ชกพิกัด123ปอนด์เมื่อชั่งได้ 123.2 ค่ะก็ลด 0.2 ส่วนประตักนินซินบีมวยไทยนะการผ่านมวยพอกันนะ100ครั้งเป็นนักชกอายุ21ปี รูปร่างได้สูงกว่านะ169เซนติเมตรนะคะเป็นมวยมาจากสุราษฎร์ธานี มวยขวาครบเครื่องนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ซินบีมวยไทยจังหวัดภูเก็ตนะน้ำหนักปล่อยๆที่63กิโลเมตรที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่123ไม่เกิน130ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทของเขาเมื่อเช้าชั่งได้ 123.2 นะลดเท่ากันกับมุมแดงนะ 0.2 ค่ะ สถานฟ้ามุมแดงนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องมวยไทยหมัดศอกแรงรอสวนรัดเอวตีเหลี่ยมหักเทดีเก๋าเกมนะคะถ้าสมัยก่อนก็เก่งนะคะแต่ตอนนี้37ปีแล้วนะ ช่วงก่อนที่จะมาชกนี่ช่วงนั้นก็น่าจะ35 36ก็ยังแบบว่า เวลาเราลุ้นน่ะเหนื่อยเลยนะเพราะเวลาที่เขาชกราคาชอบเรทเป็นต่อแพงเพราะเขาเมื่อก่อนเขาเก่งไงเขาเก๋าเกมอ่ะแล้วทีนี้มาเจอนักชกคนนี้อายุ21ปีฉายไว้ชนะเจ้าจัตุรัสไปไฟต์ก่อนนะหนูก็มองว่าเขาแข็งแกร่งแข็งแรงนะ อาวุธเขาเก่ากว่าไงคำว่าเก่าตรงนี้คือหนักอะหนักกว่าเวลาคนที่แบบว่าไม่เก่าเท่าอะโดนแล้วมันจะยุบอย่างจัตุรัสแพ้เห็นไหมวันนั้นดูได้สูงกว่าด้วยยังแพ้เลย ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันขวางหน้าสู้ดีนะคะ ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่นะหนูก็มองว่า เขาก็เก่งในระดับหนึ่งนะคะถ้าเปรียบเทียบกับอายุที่ สถานฟ้านะ ก็เคย แพ้คะแนนเข็มเพชรวอภัยอนันต์มานะคะพี่สถานฟ้าแล้วก็มาชนะคะแนนเมืองลาวเกียรติทองยศล่าสุดนะมาแพ้คะแนนเมืองลาวเกียรติทองยศอีกรอบนะคะวันนี้มาเจอกับประตักนินซินบีมวยไทยนะคะเป็นนักชกรุ่นน้อง ฟอร์มการชกนะคะไฟต์ก่อนที่เห็นอ่ะ ก็ดูดีนะ เคย ชนะคะแนนถั่วเขียวเกียรติกำพลมาแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่ล่าสุดมาชนะจัตุรัสซับปรีดานะ3ฟอร์มล่าสุดชนะมารวดนะคะคือเขาเคยหายไปนานแล้วกลับมาฉายไว้นะคะถ้าจำไม่ผิดนะ คู่นี้ออกชอบไปที่ประตักนินซินบีมวยไทยนะปลายๆมานะน่าจะกินกันปลายๆถ้าต้นๆไม่หล่นไม่ร่วงนะคะ คู่นี้นะคะประตักนินนะจะใช้ความเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันขวางหน้าสู้ดีนะคะปลายมีฮึดนะคะปลายกินกันค่ะถ้าไม่หล่นไม่ร่วงนะ ฟันธง คู่นี้ สดบทเก๋า คู่เอกของรายการนะคะแสนซนเอราวัณนะวันนี้เจอกับยอดอีสานทีเด็ด99นะวันนี้ชกกันที่พิกัด126ปอนด์ค่ะมุมแดงนะเป็นนักชกอายุ25ปีสูง165เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากใต้สงขลาการผ่านมวยดีนะ100ครั้งเป็นมวยซ้ายครบเครื่องทำการฟิตซ้อมที่เอราวัณจังหวัดยะลานะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่63กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่127ไม่เกิน130ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทต่ำกว่าเวทนิดหน่อยนะคะ126ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 127.1 นะคะก็ลด 1.1 ค่ะเจ้า แสนซนสิทธิ์1อุบลหรือแสนซนเอราวัณนะเป็นนักชกคนเดียวกันค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นนักชกอายุ21ปีนะ ส่วนสูง168เซนติเมตรสูงกว่า3เซนนะเป็นมวยมาจากศรีสะเกษนะการผ่านมวยเท่ากัน100ครั้งเป็นมวยขวาครบเครื่องนะเจอกับมวยซ้ายครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่ทีเด็ด99น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62กิโลค่ะเวทที่ชกลูกเกดอยู่ที่127ไม่เกิน131ปอนด์นะวันนี้ชก126ปอนด์ก็ต่ำกว่าเวทเท่ากันเลยนะนิดหน่อยไม่มีปัญหาเมื่อเช้าชั่งได้ 126.7 นะคะลด 0.7 ก็ให้เหลือ126นะคะ มุมแดงนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นไล่แขนฟันศอกสวนเหลี่ยมหักเทดีนะคะก็ถ้าเอราวัณนี่ส่วนใหญ่อะมวยเขาจะหนักแรงทุกคนนะคะเก่งนะมวยค่ายเนี้ย แต่ละคนนะจะมีแบบว่าอย่างเฟสเอราวัณอย่างเงี้ยถ้าเขาแก้จุดที่เขาช้าได้นะโอ้ยหาที่เปรียบยากเลย จริงหนูชอบลูกเตะเขาหนักมากๆนะคะส่วนมุมน้ำเงินนะก็เป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านดักสัดแข้งโต้ขวางหน้าสู้เข่าเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะซ้อมที่ทีเด็ด99นะคะช่วงนี้ทีเด็ด99ก็ กลับมาแพ้บ่อยแล้วนะคะก็มีโดนล้อมบ้างแพ้บ้างนะคะตอนแรกๆนี่ ซ้อมมาดีชนะรวดนะคะก็หนูว่ามันอยู่ที่ดวงของค่ายเนอะขาขึ้นขาลงเหมือนดวงของคนนะคะ มุมน้ำเงินนะแสนซนเคย แพ้คะแนนโล่เงินสอสมหมายมาแล้วก็มาแพ้สามารถปิ่นสินชัยมานะคะล่าสุดก็มา ชนะยอดพลันชัยที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรเมื่อเดือน12นะคะส่วนมุมน้ำเงินยอดอีสานนะคะก็เคย แพ้คะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มาชนะคะแนนคมเกียรติทอมโนธรรมรักษานะที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดมา แพ้คะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินที่ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยนะวันนั้นเบียดเสียดสูสีนะแพ้แบบเบียดเสียดสูสีนะคะ คู่นี้นะคะ ก็ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะ ยอดอีสานทีเด็ด99นะคะ ชอบไปตามเชิงตามฟอร์มนะคะ จะใช้ความเป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านดักสาดแข้งโต้ขวางหน้าสู้เข่าเหลี่ยมเชิงดี รวดเร็วชนะทางมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องอย่างเจ้าแสนซนเอราวันได้แน่นอนค่ะ ฟันธงเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ทีเด็ดเพชรยินดีวันนี้ คู่ที่1ออกชอบไปที่ มุมน้ำเงินนะคะ ปากีสถานเอราวัณวันนี้จะแก้ทางมวยสะเดาทองได้แน่นอนค่ะ ส่วนคู่2จัตุรัสซับปีดาวันนี้ไม่กลัวทรงมวยอย่างก้องพนัสนอนวัดยิมหน้าฝีมือพอๆกัน ลูก หนักแรงไม่เท่าไหร่นะคะจัตุรัสทนได้ค่ะ ส่วนคู่3นะคะ สดบทเก๋าค่ะประตักนินซินบีมวยไทยนะจะชนะสถานฟ้าออโต้อาวันค่ะ ฟอร์มสดเหลือเกิน ส่วนคู่4นะคะ ก็ชอบที่ยอดอีสานทีเด็ด99นะคะ มองว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะ คู่นี้เบียดเสียดสูสีแล้วจะชอบเลยนะคะ หนูก็ชอบไปที่มวยอีสานค่ะ เพราะว่าคู่เอกนี่เก่งเท่าๆกันค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ช่วงชีวิตของคนเพียงหนึ่งคน ที่อาจสับสนเดินตามใครบอกไว้ มันในมันท้อในทางที่ไม่ใช่ แต่สุดท้ายก็รู้ต้องการอะไร ก็เป็นตัวเองวันนี้ มันก็ดีที่สุดแล้วรู้สึกดีที่ได้ใช้ทุกลมหายใจเพื่อใครสักคนกับเรื่องราวที่โหดร้ายทำให้เราเข้าใจใจคน ไม่เคยเสียดายเวลาที่พยายามหาตัว